สวัสดีครับวันนี้ผมช่องเซนสื่อนะครับ วันนี้เมื่อกี้ผมเสียงเพลงมันดังเกินไปผมลืมปิดเสียงเพลงในเกมนะ มันก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครั้งผมอัดคลิปไปแล้วรอบนึงนะ เมื่อที่สอนแก้บั๊กนะวันนี้ผมจะมาสอนแก้บั๊กแบบซูมเข้าซูมออกแบบนี้นะฮะ แล้วก็บั๊กหันหน้าจอไม่ได้ แล้วก็กระโดดรัวๆนะฮะแล้วก็เดินค้าง เรามีวิธีแก้บั๊กนะ สมมติว่า วิธีแรกเลยสมมติว่ามันซูมเข้าซูมออกวันนี้นะ แบบสมมติว่าเราเอานิ้วไปแตะนิดนึงใช่ไหมแบบจะหันหน้าจอไปเนี่ยแต่มันแบบซูมเข้าแล้วก็ซูมออกให้อ่ะเมื่อมีวิธีแก้นะให้เรากด ตรงรูป Roblox ย้ำๆรัวๆเลยนะฮะกดเข้าไป ประมาณ3รอบแล้วก็กดรัวๆเลยนะ มันจะหายอยู่นะฮะแต่ มันบางทีมันก็ไม่หายนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือแบบ ให้เรากดตรงสาม อะไรวะสามขีดตรงนี้นะพอเรากดไปอะไรใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราจะเป็นหน้าแบบนี้มาให้เราลบทุกอย่างออกไปแล้วเราก็เข้าไปในเกมนะ สังเกตว่ามันจะซูมเข้าซูมออกเหมือนเดิมนะให้เรากดตรงรูป Roblox หนึ่งครั้งแล้วก็กดออก มันก็จะหายมั่งนะบางทีก็จะไม่หายมั่งนะ และอีกวิธีหนึ่งนะก็คือเราต้องเปิด คอมเมนต์เอาไว้นะ เดี๋ยวบอกแล้วกันนะเราเปิดคอมเมนต์เอาไว้นะ แล้วเราก็ยังไงต่อปะ ทำไงปะจำไม่ได้นะ แล้วเราก็ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่นะมันจะหายนะอยู่นะ สมมติว่า วิธีนี้จบแล้วนะ แล้วก็อีกสมมติว่ามันกระโดดรัวๆให้แบบนี้นะ กระโดดแบบไม่ยอมหยุดเลยนะให้เรากดตรง Roblox หนึ่งทีนะ หรือว่าสำหรับคนที่กระโดดรัวๆเหมือนเดิมนะให้กดที่ตรงนี้นะแล้วเรากดตรงที่ท่าเต้นแต่ถ้ามันไม่มีท่าเต้นเราลองกดตรงกระเป๋าดูนะ มันจะหายนะ สมมติว่าแล้วอีกวิธีหนึ่งสมมติว่าคนเดินค้างวันนี้แบบเดินมันเดินให้เองมันเดินให้เองวันนี้ ถ้าเรากดตรงรูป Roblox หรือว่ากดตรงรูปหน้าถ้ามันไม่มีหน้าก็กดกระเป๋าก็เหมือนกับวิธีกระโดดนั่นแหละนะฮะ สมมติว่าแล้วต่อวิธีต่อมาคือวิธี หันหน้าจอไม่ได้นะ สมมติว่ามันหันหน้าจอไม่ได้นะ เดี๋ยวผมหันหน้าจอไม่ได้เลยยังไม่ดี แบบหันหน้าจอไม่ได้แบบเดินเดินแบบนี้ครับ เดินไปเลยแบบเดินแบบหันหน้าจอไม่ได้ นะแต่ว่าตอนแรกอะผมมีวิธีแก้อยู่นะแต่วิธีที่ผมแก้มันใช้ไม่ได้แล้วนะ ก็ตอนแรกที่มันผมแก้ก็คือกดตรงนี้มันก็จะหายเองนะ ก็จะหันหน้าจอได้ปกตินะ แต่ของผมมันแก้ไม่ได้แล้วนะแต่ลองใช้ของคนอื่นมันเผื่อแก้ได้นะ แต่ว่าผมจะใช้วิธีนี้คือปิดไปมาเปิดรอบหนึ่งแล้วก็ เปิดอีกรอบหนึ่งแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็เปิดกล่องคอมเมนต์นะแล้วก็พิมพ์อะไรไปก็ได้ ไปถึงสระเอ เอสระเอนะ มันก็จะหันได้เองนะอันนี้ผมพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ แต่บางทีผมก็จะหันไม่ได้นะเพราะว่าผมบอกแล้วนะว่าวิธีของผมไม่ได้ใช้ได้ 100% นะ ถ้าใช้ได้ 100% ผมคง ไม่บอกแล้วคงมีคนทำได้ผมมันแน่ๆเลิกไปแล้ว ผมเลิกออกอากาศแล้ว แล้วผมจะบอกให้ว่ามันเป็น แล้วมันเป็นได้ยังไงมันเป็นยังไง คุณอาจจะมีประสบการณ์ความหัวร้อนในการทุบโทรศัพท์นะหรือไม่โทรศัพท์คุณอาจจะอยู่มาหลายปีแล้วนะมันก็เลยเก่า แต่พอคุณโหลด Roblox มาเล่นนะมันก็จะหันหน้าจอไม่ค่อยได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ ก็ฝากมาตักเตือนกันด้วยในสาวก Roblox นะก็วันนี้คงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ บายหวังว่าอันนี้ผมจะไปเก็บความรู้คุณนะฮะไปแล้ว